สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาพบกับบ่าวเอ็มร้อย Channel พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาพบกับรายการผ้ากินผ้ามวนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาสดๆเลยพี่น้องเอ้ยทางหลังนี่เป็นหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือทุกคนเห็นนี่แหละพี่น้องมื้อนี้เนาะบ่าวเอ็มสิมากินให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเอ็มได้หอยแครงมาพี่น้องใหม่ๆสดๆเลยบ่าวเอ็มลวกเรียบร้อยแกะเรียบร้อยพี่น้องมีแต่สิมากินสู่พี่สู่น้องเบิ่งสุขุสุคนเลยพี่น้องมื้อนี้ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปเหิงเนาะพี่น้องเนาะเวียกหลายช่วงนี้พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเอ็มสิมากิน หอยแครงพี่น้อง ไหนมาใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องอ่ะเฮาเฮากินเลยพี่น้องอันนี้ก็แม่น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องบ่าวเอ็มเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศสดๆเลยมีขนมจีนน้ำพี่น้องข้าวปุ้นน้ำพี่น้องเนาะ บรรยากาศสดๆเลยพี่น้องมื้อนี้ อยู่ไฮ่อยู่นาลมพัดเย็นว่อยๆพี่น้องเอ้ยเนี่ย อืม อืม เข้ากันดีพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บยอมครับ เนาะ อืม บ่าวเอ็มกินหอยแครงครั้งแรกพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง อืม อืมแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง เฮาสิลองมาพัดเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ เฮาสิลองมาพัดหอยแครงพี่น้องเฮาสิเอา ตัวหอยแครงใส่นี่พี่น้อง สิลองพัดลองเบิ่งพี่น้องว่าสิแซ่บหรือบ่ แล้วก็มีผักหอมป่นน้ำพี่น้อง อืม ขนมจีนน้ำพี่น้องเนี่ย คำใหญ่ๆเลยพี่น้องเนี่ย นี่พี่น้อง ปลาตัว พี่น้อง คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆสดๆเลยพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อืม แซ่บพี่น้อง บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาสดๆเลยพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง อืม อืม อืมคักคักพี่น้อง <coughs> โอ้ยสมัครเว้ย ไปได้จมหาเนาะ <coughs> มีคนสมัครเลย อืม บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ลมพัดเย็นว่อยๆพี่น้องเอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย เอาหอยแครงใส่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสิพันหอยแครงมานํพี่น้อง พี่น้อง อืม รายการพากินพามวนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ กินน้ำฟอนน้ำพี่น้องเอ้ยมันจังม่วนเฮ้ยข้าวอีหลีพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง ทุกคน อืม อืม ขึ้นเทียปลาพี่น้อง อืม อืม นี่พี่น้อง แซ่บๆเลย บ่าวเอ็มได้กินหอยแครงครั้งแรกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แซ่บๆพี่น้อง แซ่บไปดีพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาลมพัดเย็นว่อยๆพี่น้องเอ้ย จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube บ่าวเอ็มในเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเอ็มร้อย Channel ในเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง เอ็มร้อย Channel พี่น้องเอ้ยพากินพาม่วนมื้อนี้ ใส่นมจีนนะพี่น้อง โอ้นมจีนก็บ่ได้ตัดพี่น้องเอ้ย พอตัว คำใหญ่ๆพี่สิพี่น้องสิว่าบ่ว่าบ่เนาะบ่ว่าดอกวะ อืม แซ่บๆเลยพี่น้องปลาตัว ใหญ่ดีพี่น้อง ติดเบิดน้ำของน้ำแข็งพี่น้องมันแซ่บคักพี่น้อง ทุกคน จำแจวเนาะพี่น้อง จำแจว อืม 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 แซ่บดีเด้อพี่น้องเด้อ ได้กินหอยแครงครั้งแรกพี่น้อง อืม หลังจากว่าเอ็ม ขึ้นมาแต่เห็นหัวหน้าแซงเนาะพอดีเขาเจ้าซื้อหอยแครงไม่กิน กะคักพี่น้องแซ่บแซ่บ อืม อืมพี่น้อง อืม เปลือกมันเราจะบุถิ่มตำเป็นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาจะไปจุดไฟถ้าถิ่มใจหน้านี่เดี๋ยวไทยหน้าเหยียบเองพี่น้อง อืม เขากันดีเด้อพี่น้องเด้อพันหอยแครงกับเอ่อ พันหอยแครงกับขนมจีนนี่พี่น้อง เป็น อี พี ที่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ ได้กินหอยแครงครั้งแรกพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มซีฟู้ดกับเฟสดีพี่น้องทั้งเผ็ดแล้วก็ เปรี้ยวเนาะพี่น้องเนาะเผ็ดสมนะพี่น้อง เปรี้ยวกับสมกันเดียวกันพี่น้อง พันสุพีสนองเมืองก็คักเนาะ อืม หอยแครงโลหนึ่งบ่ได้หลายเลย เริ่มเบิกละ อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนอะกดติดตามช่อง YouTube บ่าวเอ็มร้อย Channel พี่น้อง หรือว่าเป็นทักทายกันได้นะพี่น้องเนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะมีหยังก็เม่นทักทายบ่าวเอ็มได้พี่น้องเนาะ อืมคักทีนี้พี่น้อง บรรยากาศอยู่ไฮหน้าเสียงเขียนห้องแอ๊ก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 พี่น้องเอ้ยเขียนไฮตาหน้าพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้อง พี่น้อง อืม หอยแครงน้ำหลัง ปลาเลยคักอีหลีพี่น้อง อืม อืม สุดยอดพี่น้องมื้อนี้ อืม บรรยากาศสดๆเลยพี่น้องมื้อนี้ ผักหอมป้อมพี่น้อง ผักหอมป้อม ผักหอมป้อมหรือว่า ผักซี่เนาะพี่น้องเนาะ ภาษาไทยก็เอิ้นผักซี่เนาะแม่นครับ ปลาตัว คำสดๆใหญ่ๆนะนี่พี่น้องเอ้ย คน อืม อืม สะใจพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ยแกบ่ได้ก็บ่กินหมดตัวเนาะ อืม เพชรพี่น้องหน้าบ่เอ็มแดงๆนะ อืม ครับครับพี่น้อง กินผู้เดียวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ อืม ทุกคน เบิ่งเด้อพี่น้อง อืม แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย ยอมครับ อืม อ่า มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินกัน คนหอยยางผ่านหน้าพี่น้องก็เลยเอิ้น อืม อืม ส้น มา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  อืม กินซื่อๆก็ยังหวานเลยพี่น้องหอยแครงนี่ว่าดี ผักพันพี่น้องคักคักก่อน อืม อืม จังไดก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามช่อง YouTube บ่าวเอ็มร้อย Channel เนาะพี่น้อง หรือว่าเม่นมาได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเอ็มว่าสิไปถ่ายคลิปคนป่วยยังบ่ทันไปซ้ำพี่น้องเอ้ยเวียกหลายช่วงนี้ นึกมากก็บ่มีเงินพาไปนะพี่น้อง บ้านเขาเจ้าก็ใกล้เติบพี่น้อง เบิดได้เด้อพี่น้อง มันแก้บ่ได้ ก็ เหลือสามตัวพี่น้องเอ้ย แก้บ่ได้ เนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube บ่าวเอ็มร้อย Channel เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวเอ็มร้อย Channel ก็คงสิเบิดเท่านี้พี่น้องขอตัวลากันไปก่อนพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง จะได้กะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อติดตามแน่พี่น้องเพื่อจะได้มีกำลังใจสู่ต่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เบิดพี่น้อง บ๊ายบาย